มาเก็บผักติ้วฝรั่งหรือว่าซุยบะ เป็นหนึ่งผักที่เห็นเขาเก็บกินกันแล้วเปรี้ยวปากอยากเก็บกินตาม และช่วงเนี้ยก็กำลังออกให้เห็นเยอะเลย ก็เลยมาลองเก็บไปชิมดูจ้า เวลามาหาเก็บผักป่าเนี่ยสนุกเพลินนะ ผักป่าบางอย่างเนี่ยก็ออกให้เก็บแค่ช่วงเวลาแป๊บเดียวสั้นๆบางครั้งเนี่ยอร่อยติดใจอยากไปเก็บกินอีกเนี่ยก็ไม่ได้แหละช่วงนี้ถ้าไม่เก็บผักป่าก็อยู่ในสวนปลูกผักนั่นแหละ
บาง แหละ
มาเก็บผักติ้วฝรั่งกันต่อ เป็นคนที่ชอบกินเปรี้ยวแล้วเขาบอกว่าผักอันเนี้ยมีรสชาติเปรี้ยวก็เลยอยากเก็บไปลองเขาเนี่ยก็ดูกรอบมากใช้มือหักง่ายเลย
ต้น
และช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ดอกฟันสิงโตหรือว่าดอกทันโปโปะเนี่ยกำลังบานแบบนี้เลย ดอกที่บานฟูๆแบบนี้ก็ชอบเด็ดมาเป่าเล่นช่วงนี้ที่ญี่ปุ่นอากาศก็เริ่มร้อนขึ้นร้อนขึ้นบางวันเนี่ยก็จะมีฝนตกสลับกันบ้างว่าต้นไม้แล้วก็ภูเขาเนี่ยก็เขียวสดชื่นมาก
ช่วง บาง แต่ว่า
และที่ที่มาหาเก็บผักติ้วฝรั่งเนี่ยก็อยู่แถวๆริมแม่น้ำถือว่ามาเดินดูบรรยากาศดูธรรมชาติไปด้วยเลย
ก็
มีให้เห็นเยอะเลยแหละผักติ้วฝรั่ง ลองชิมดูแลความเปรี้ยวของเขาเนี่ยก็คล้ายๆกับใบมะขามอ่อน เขาว่ากันว่าทำเมนูอร่อยได้หลายเมนูด้วยนะ ลักษณะลำต้นเขาก็เป็นแบบนี้บางคนก็อาจจะคุ้นตามากป้าญี่ปุ่นของดิฉันเนี่ยก็บอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยก็ชอบเก็บมาจิ้มกินกับน้ำตาลเกลือเหมือนกันดิฉันบอกว่าของคนไทยเนี่ยต้องใส่พริกป่นเพิ่มไปด้วย
คุณ แต่
เดี๋ยวมาล้างผักติ้วฝรั่งเนี่ยไปลองจิ้มกินกับพริกเกลือกัน พริกเกลือแซ่บสไตล์ดิฉันก็คือใส่ผงปรุงรสหมูด้วยใครสูตรมันนะ
สุด
ลอกเปลือกแข็งๆของเขาออกแล้วมาลองกินกันเลยก็จิ้มลงไปแบบนี้
อ่ะ
มันก็เปรี้ยวแซ่บเข้ากับพริกเกลือ เผื่อใครที่เอออยากกินอะไรเปรี้ยวๆเนี่ยได้
แต่รู้สึกว่าเคี้ยวเคี้ยวไปเนี่ยเขายังมีกากอยู่ตลอดเลยผิดพลาดตรงไหนหรือเปล่า
หรือว่าต้นเขาแก่เกินไปยังไงเอ่ย พริกเกลือยังเหลือก็เอามาจิ้มสตรอเบอรี่ต่อ สตรอเบอรี่จิ๋วๆแบบเนี้ยก็เปรี้ยวดีจัง อะไรเปรี้ยวๆเนี่ยจิ้มกับพริกเกลือไว้ก่อนเลยดิฉัน แซ่บ